อันนี้เป็นกระเทียมอาโอโมริอาโอโมริเป็นจังหวัดทางภาคอีสาน เหนือสุดๆนะคะ นี่ค่ะเขาจะมีชื่อเสียงเรื่องกระเทียมนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมอาโอโมริที่ คุณพ่อบ้านเนี่ยเขาปลูกนะคะ ปีที่แล้วค่ะ ก็โอเคนะ นี่ค่ะ แล้วก็รอเตรียมเก็บเกี่ยว แต่ว่าจะไม่กินนะคะ จะเอาไปปลูก นะคะจะปลูกต่อ นะคะ ขยายพันธุ์ ไปสำหรับปีหน้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลุงก็ คุณพ่อบ้านก็เรียกพ่อบ้านดีกว่า เปลี่ยนสรรพนาม พ่อบ้านก็กำลัง <coughs> เตรียมแปลงผักนะคะวันนี้วันหยุดนะคะก็ หลังจากไปหาหน่อไม้เสร็จก็นี่ค่ะ มาเตรียมแปลงผัก อันนี้ก็ไถไปประมาณ1 สัปดาห์แล้วเนาะตากดินไว้ให้ สัก1 สัปดาห์ แล้วก็ตอนนี้พ่อบ้านกำลังเตรียมแปลงผักอยู่ ที่ตรงนี้ก็กว้างอยู่มากเลยนะเพื่อนดู ก็จะปลูกตรงนี้การจะปลูกพริกแค่แถวเดียวนะคะ เพราะว่าพริก ไม่ปลูกเยอะ เพราะว่าที่สำหรับดีกะตะนี่มันค่อนข้างยาก เพราะฤดูหนาวเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ฤดูหนาว หน้าร้อนเนี่ยสั้นนะคะ สั้น ช่วงประมาณสักตุลานี่ก็ไปหนาวมาแล้วนะคะ แล้วก็ การเพาะเนี่ยเราจะต้องเพาะตั้งแต่ เร็วๆอ่ะ เพราะฉะนั้นการค้าขาย เป็นแบบว่าอะไรเงี้ยจะยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะปลูก แค่กินนะคะ เพราะว่าการเนี่ยมีพริกเหลืออยู่ในไอ้ตู้แช่แข็งเยอะมาก แต่ก็เพาะอยู่นะคะ เพาะแต่ว่าจะเอามาลงตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ลุงกำลังทำแปลงให้อยู่นะคะ ก็เมื่อกี้การไปปลูกพวกใกล้ๆบ้านมานะคะ ลุงก็มาทำตรงนี้ให้นะ บรรยากาศวันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะก็เลยไม่ได้ร้อนมาก ก็ พื้นที่ตรงนี้จะปลูกคือ plan กันตรงนี้นะว่า จะปลูกอะไรบ้างก็พริกมะเขือมะเขือกันจะปลูกประมาณ2แปลงนะคะ2เขือ แล้วก็ ปลูกฝั่งนู้นจะปลูกบวบ แต่จะไม่ปลูกเยอะนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะขายได้หรือเปล่า เดี๋ยวปลูกเยอะขายไม่ออกอีกคือ ปลูกแค่1แปลงเหมือนปีที่แล้วค่ะ ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บเม็ดไว้นะ แล้วก็เอาไอ้ใยมันนะไปขายก็ได้นะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะขายได้อยู่ <coughs> แต่ว่าปีนี้จะเปลี่ยนเป็นขายหลายๆโลละขี้เกียจแบบไปมาไปมา เสร็จแล้วก็ปลูกการจะปลูกข้าวโพดข้าวโพดญี่ปุ่นนะ ชอบกินข้าวโพดญี่ปุ่นมันหวานอร่อยดีนะ เลิกปลูกข้าวโพดไทยแล้วค่ะเพื่อน เสร็จแล้วก็ ปลูกแตงโม แล้วก็ ปลูกเมลอนเมลอนโบราณอะนะเมลอนไทยเมลอนญี่ปุ่นอะนะไม่ใช่เมลอนญี่ปุ่นแบบกลมๆใหม่ๆนะเมลอนแบบโบราณนะที่การปลูกปีที่แล้ว แต่จะไม่ปลูกเยอะหรอก แต่ก็พอเยอะอยู่เหมือนกันนะ จะปลูกตรงนี้ด้วยแล้วก็ที่อื่นด้วยนะ แล้วก็แตงโมก็ยังปลูกเหมือนเดิมนะคะ นี่แหละค่ะก็ที่ปลูกนะ แล้วก็จะมีพวก ที่พวกมะระอะไรเงี้ยก็จะปลูกแถวๆบ้านนะคะมะระนะ มะระการปลูกเยอะนะแล้วก็ อะไรอ่ะไม่ได้เยอะพูดผิดมะระก็ปลูกอยู่นะพวกอะไรนะพวก แตง มั่งพวกแตงนะคะพวกแตงพวกถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนี่ไม่ได้ปลูกเยอะนะปลูกแค่พอกินพอเพราะว่าก็จบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปีนี้เรารู้สึกว่าจะเตรียมช้ากว่าปี ที่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามดูว่าจะ ได้กินกันหรือเปล่านะคะ ไอ้บนเขานั่นก็ยังไม่ได้ไป ลุงยังไม่ได้ไปไถแบบนี้เลยค่ะ ว่าจะปลูกมันฝรั่งนะ ปลูกพวกมันฝรั่งหรือมันอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ย กวางเขาจะมากินนะพวกกวางพวกหมูป่าอะไรเงี้ยจะมานะคะ โอเค ยิ่งถ้าเป็นแตงโมพวกผลไม้พวกอะไรเงี้ยมาเขามากินแน่นอนพวก ตัว อีเห็นอะไรเงี้ยอีเห็นหน้าขาวอะไรเงี้ยเนาะ มีสัตว์แบบเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีปลูกไปเนี่ยโอ้โห พอตื่นเช้ามาอีกทีโห เป็นอาหารสัตว์ไปแล้วอะไรเงี้ยนั่นแหละ โอเคค่ะ อันนี้คือการปลูกซูกินี่นะ ซูกินี่เป็นการปลูกนั่น ครั้งแรกนะ ปลูกเดี๋ยวพาดูว่าปลูกอะไรไปบ้างนะเพื่อน นี่ใส่ปุ๋ยนะคะปลูกต้นเดียวนะคะ
これでいいの？美味しいといいね。
ตอนนี้กำลังปลูกผักชีกันนะคะเพื่อน ปลูกผักชี ตอนนี้ปลูกผักชีนะคะ เพาะใน นี้แล้วเราเขาไม่โตเนาะเราก็เลยจะมาลงแปลงเนี่ยค่ะ ลงแปลงเนาะลงทั้งพุ่มๆทั้งนี้แหละ โอ้
いいってパクチー。すぐ食べる。
เป็นสตรอเบอรี่ที่เรา ปลูกไปนะคะ อันนี้เพิ่งออกดอกนะ เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ โอ้โห ลูกเล็กมากเลย เพราะว่าปลูกในกระถางนะคะ
ね。
วิธีปลูกมะเขือม่วง
私はどうにして食べる。はい。
ลุงซื้อต้นกล้ามะเขือม่วงมานะคะ มโต
あそこに2つあって、ここに3つある。イナフだ。日本のナスは。これでいいよ。
ลุงซื้อแบบไอ้นี่มาปลูกเลยนะ แล้วก็นี่ก็เป็นผักชีที่เราปลูกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนนี่นะ นี่ค่ะ ชีที่เราปลูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รดน้ำซะหน่อย วันนี้วันที่ 23 เดือน 5 นะคะ
これ。食べる。どっか植えといて食べる。
เฮ้
って切って食べて。
そっか。
うん。
ปลูกง่ายๆแบบนี้เลย
とてもいい。
แล้วก็มาตัดใบออก นี่นะคะสตรอเบอรี่ข้างบ้านนะ
殺した。
งอกแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องปลูกนะ ปลูกมันงอกเอง เนี่ย ยังไม่สุก เดี๋ยวเรามาเก็บกันทีหลังเนี่ย ตรงนี้ลุงจะปลูกอะไรโคโควานานิคือ
あの
โซเมงโนคาโบจะ ที่ข้างในมันเป็นเส้นๆน่ะมันเป็นฟักทอง แต่ข้างในมันจะเป็นเส้นๆน่ะ
ああ、そうだ。
ดอกแปะเจี๊ยก การปลูกก็ ถั่วอินโดนะคะถั่วลันเตาแต่ว่า ต้องปลูก มันออกดอกแล้วเตี้ยมากเลยมันต้องปลูกเดือน11นะคะ อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่น อันนี้เป็นถั่วฝักยาวปลูกแค่นี้พอ อันนี้เป็น อะไรนะ กะหล่ำปีค่ะ อันนี้เป็นสลัดเนื้อย่าง สลัดนะเป็นผักสลัดนั่นแหละ ผักกาดใบสร้อย หินในกระถางแพรว อันนู้นชีลาวอันนู้นเป็นผักแป้นผักแป้นนะคะนี่เป็นราดิสออกนี่ได้แล้ว เดี๋ยวมาถอนนะคะนี่ราดิสนะถอนไปกินเลยถอนออกแยกออกไปนี่ค่ะหัวใหญ่ๆนะ เพราะมันใหญ่ไม่พร้อมกันอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะโอ้โห เราก็ทยอยถอนออกได้ค่ะ อันนี้ยังก็ไว้ก่อนแล้วก็นี่อันนี้ออก ปลูกแตงนะคะนี่ดงปลูกแตงแตงกวาญี่ปุ่น อันนี้ซื้อต้นกล้ามา ตอนนี้กำลังทำคาง ให้แตงอยู่นะคะ ปลูกของใครของมันคอยดูของใครจะสวยกว่านะ ตัดไม้ไผ่ใหญ่เลย